กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับและสำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมา DIY เครื่องดัดเหล็กที่เราทำขึ้นเองแบบง่ายๆอีกหนึ่งชิ้นครับ และสำหรับวัสดุของเราในวันนี้นะครับชิ้นแรกเลยก็จะเป็นเหล็กฉากครับเหล็กฉากตัวนี้นะครับจะมีขนาดหน้ากว้างหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับคูณด้วยหนึ่งนิ้วครึ่งครับจะมีความหนาโดยประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตรครับเราจะตัดความยาวนะครับอยู่ที่ประมาณห้านิ้วครับและเราก็จะใช้ทั้งหมดสามชิ้นครับ ในชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นเหล็กแป๊บกลมครับตัวนี้จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณสี่หุ่นนะครับตัดความยาวอยู่ที่สามสิบเซนติเมตรครับ ในชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นบูทประตูเหล็กนะครับตัวนี้จะเป็นบูทบานพับประตูเหล็กนะครับที่เป็นรูแบบนี้ครับแต่ว่าจริงๆแล้วรูจะไม่ทะลุแบบนี้นะครับผมได้ทำการเจาะรูให้ทะลุนะครับตัวนี้จะมีขนาดความยาวอยู่ที่หนึ่งนิ้วครับและสำหรับวัสดุในชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นน็อตขนาดแปดมิลลิเมตรครับความยาวอยู่ที่สองนิ้วครับพร้อมกับน็อตตัวเมียอีกหนึ่งตัวครับ สำหรับในขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะนำเหล็กฉากไปทำการตัดบากตามเส้นที่ผมขีดเอาไว้แบบนี้นะครับเราจะตัดเหมือนกันสองชิ้นนะครับ และสำหรับขั้นตอนการตัดบากขั้นตอนนี้นะครับผมได้ทำการวัดจากหัวเหล็กตรงนี้เข้ามาถึงจุดที่เราตัดเนี่ยประมาณสี่เซนติเมตรครับแล้วก็ทำการตัดด้านนี้ออกไปนะครับเหลือไว้เพียงด้านนี้ด้านเดียวนะครับ สำหรับขั้นตอนการวัดตัดนะครับเราจะวัดตัดเหมือนกันกับทั้งสองชิ้นนะครับ และสำหรับในขั้นตอนต่อไปของเรานะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการเจาะรูกันครับโดยที่เราจะวัดตรงกึ่งกลางนะครับของเหล็กแผ่นตัวนี้แล้วก็ทำการวัดจากหัวเหล็กตรงนี้นะครับเข้ามาประมาณสองเซนติเมตรครับเจาะรูขนาดแปดมิลลิเมตรครับ และสำหรับในขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปตัดมุมตรงนี้ออกนะครับให้เป็นมุมโค้งตามเส้นที่ผมขีดเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะนำเหล็กฉากอีกหนึ่งตัวนะครับไปทำการเจาะรูกันบ้างครับเราจะวัดตรงกึ่งกลางของเหล็กฉากนะครับแล้วก็เจาะรูขนาดแปดมิลลิเมตรครับ หลังจากที่เราเจาะรูเสร็จแล้วนะครับก็ประกอบชิ้นส่วนต่างๆเข้าไปได้เลยครับ และหลังจากที่เราประกอบชิ้นส่วนได้มาแบบนี้นะครับ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปเชื่อมเหล็กฉากแผ่นนี้นะครับ ติดกับตัวเหล็กฉากแผ่นด้านล่างตรงนี้ครับ ให้เพื่อนๆเชื่อมเหล็กสองชิ้นนี้ติดเข้าด้วยกันได้เลยครับ และหลังจากที่เราทำการเชื่อมติดในส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองด้านนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับ สำหรับในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำเหล็กแป๊บกลมของเรานะครับ มาเชื่อมติดเอาไว้กับเหล็กฉากแผ่นนี้นะครับ เพื่อสำหรับเป็นมือจับให้เราครับ และหลังจากที่เราทำในขั้นตอนสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชิ้นงานของเราก็ถือว่าเป็นอันเสร็จครับ สำหรับเจ้าชิ้นงานตัวนี้นะครับ ผมก็ทำขึ้นมาแบบง่ายๆครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราไปทดลองใช้งานเจ้าตัวนี้กันดูครับ และในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ทำขึ้นมาแบบง่ายๆนะครับ ถึงแม้ว่ารูปร่างหน้าตาหรือว่าการใช้งานอาจจะดีไม่เท่าที่เขาขายกันในท้องตลาดก็จริงครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เราสามารถทำขึ้นเองได้แบบง่ายๆครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดปุ่มติดตาม และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้กันด้วยครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้ คุณก็ทำได้ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ